ทุกๆคนครับ คือผมเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าวันที่ 30 เมษายนเนี้ย Rey Dau ส้มจะเข้าเกมแล้วนี่หว่า มันก็เลยทำให้ผมคิดว่าเฮ้ยพวกเราเหล่านักธนูทั้งหลายเนี่ยก็น่าจะเตรียมตัวกันสักนิดสักหน่อยเนาะดังนั้นคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนมารู้จักกับมอนส้มเบื้องต้นกัน แล้วก็จะมี build ที่แนะนำไว้ต่อกรกับ Rey Dau ส้มด้วยนะครับแต่ก่อนจะไปเริ่มกันขอขอบคุณทุกยอดไลค์และทุกยอด Subscribe เหมือนเดิมนะครับมาเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าเนื้อหาในวันนี้มีอะไรบ้าง Arch-Tempered Monster หรือที่ผู้เล่นมักจะเรียกกันว่ามอนส้ม ถ้าถามว่าทำไมถึงเรียกแบบนี้ ตรงไอคอนของ monster ที่เป็นมอนส้มนะครับมันจะเป็นกรอบสีส้มเขาก็เลยเรียกมอนส้มกันนะเนาะแล้วมอนส้มมันเป็น monster แบบไหนนี่คือคำถามที่เราจะหาคำตอบในหัวข้อนี้นะครับโอเคทุกคนก็น่าจะรู้จักกับ Temperate Monster หรือมอนม่วงกันไปแล้วเนาะเพราะมันก็จะเป็น monster ที่ทุกคนก็ล่ากันอยู่แล้วในตอนนี้นี่แหละอย่างอาร์คเวลม่วงอย่าง Rey Dau ม่วงอะไรแบบนี้นะครับถ้าจะให้อธิบายง่ายๆมอนส้มมันก็จะเป็นขั้นกว่าของมอนม่วงนั่นเองอย่างมอนม่วงเนี่ยเขาก็จะเป็น monster ที่เก่งกว่าร่างเดิมนิดหน่อยนะครับทั้งด้านการโจมตีที่แรงขึ้นทั้งในการเคลื่อนที่และการโจมตีที่เร็วกว่าเดิมนิดหน่อยแล้วก็ยังมีพลังโจมตีที่เพิ่มจากร่างเดิมเล็กน้อยแต่อย่างไรก็ตามพวกท่าโจมตีก็ยังคงรูปแบบเดิมครับไม่ได้มีการโจมตีที่พิเศษอะไรเพิ่มขึ้นมาแต่บางตัวก็อาจจะมีการออกท่าที่ไวกว่าเดิมหรือบางตัวก็อาจจะมี combo ใส่เราถี่กว่าเดิมนั่นเองทีนี้นะครับตัดสลับมาที่มอนส้มกันเนาะมอนส้มเนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือโหดกว่ามอนม่วงค่อนข้างเยอะพอสมควรครับคำว่าโหดกว่าของผมเนี่ยหมายถึงว่าโหดกว่าทุกๆด้านเลยนะครับแล้วมันโหดกว่าขนาดไหนอ่ะก็ตามนี้เลยนะครับคือพลังชีวิตสูงกว่ามอนม่วงขั้นหนึ่งแล้วก็พลังโจมตีที่สูงกว่าแบบก้าวกระโดดหรือพูดอีกอย่างก็คือบางท่าที่เราโดนมอนม่วงโจมตีครึ่งหลอดมอนส้มก็อาจจะใช้ท่านั้นโจมตีใส่เราหมดหลอดเลยก็ได้หรือจะเป็นเรื่องของ AI ที่ฉลาดขึ้นครับทำให้รูปแบบการโจมตีก็จะเปลี่ยนไปด้วยแล้วก็จะมีท่าไม้ตายใหม่เพิ่มขึ้นมายกตัวอย่างเช่น Rey Dau ส้มที่เราเห็นในตัวอย่างก็จะมีการโจมตีที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนไปเล็กน้อยแล้วก็อาจจะรุนแรงมากกว่าเดิมนะครับอย่างท่าแรกเนี่ยจากปกติมันจะเป็นท่าที่มันเอาปีกลากกับพื้นใช่ไหมในร่างส้มเนี่ยมันก็ยังทำเหมือนเดิมครับเพียงแต่มันจะเกิดระเบิดสายฟ้าที่ใหญ่มากกว่าเดิมระเบิดสายฟ้าแบบนี้นะครับจะเกิดเฉพาะในรังของมันเท่านั้นนะถ้ามันใช้ที่อื่นมันจะไม่มีระเบิดแบบนี้นะครับท่าต่อมาจะเป็นท่ายิงลำแสงสายฟ้าครับท่านี้จากเดิมมันก็เป็นแค่การยิงออกไปธรรมดาธรรมดาแต่ในร่างส้มเนี้ยมันจะยิงออกไปเป็นระเบิดเหมือนเดิมเพียงแต่มันจะมีรอบ2ที่ระเบิดกว้างกว่าเดิมอยู่ด้วยครับ ถ้าต่อมาจากปกติมันจะเป็นการชาร์จแล้วก็แทงหัวใส่เราใช่ไหมในร่างส้มนี้มันจะเป็นการชาร์จแล้วมันก็จะบินขึ้นยิงใส่เราแทนครับทำให้ damage ที่เกิดขึ้นก็น่าจะแรงกว่าเดิมเยอะพอสมควรนะผมไม่รู้ว่ามันจะมีท่าอื่นเพิ่มขึ้นมานอกเหนือจากนี้ไหมนะครับแต่ผมรู้สึกว่า Rey Dau ส้มมันน่าจะมีท่าโจมตีใหม่หรืออาจจะเป็นท่าไม้ตายใหม่เลยก็ได้แบบระเบิดเป็นวงกว้างอะไรแบบนั้นนะก็เอาเป็นว่ารอติดตามกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับอ๋อแล้วก็นอกจากนี้นะครับการมาถึงของ Rey Dau ส้มมันก็จะมีชุดเกราะใหม่ที่เข้ามาให้เราได้สร้างกันด้วยซึ่งเกราะ Rey Dau แกมมามันจะเป็นยังไงมันจะมีประโยชน์กับธนูมากแค่ไหนก็รอติดตามกันเช่นเคยนะครับแล้วก็วันที่ 30 เมษายนนี้ผมมี stream ด้วยนะถ้าอยากเข้ามาจอยกันก็มาติดตามกันได้เลยนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูธนูที่เหมาะกับการล่า Rey Dau ส้มกันดีกว่าหลักๆแล้วมันก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ธนูครับธนูที่1เนี่ยจะเป็นธนูอาเทียนธาตุไฟนะธนูอันนี้จะเหมาะกับ build raw damage สุดๆเลยครับเพราะอย่างที่บอกไปในคลิปวิดีโออัปเดตธนูหลัง TU1 ก่อนหน้านี้นะครับว่าธนูอาเทียนธาตุไฟเป็นธนูที่ดีที่สุดแล้วครับในตอนนี้นะธนูที่2จะเป็นธนูอาเทียนธาตุน้ำครับธนูอันนี้เอาง่ายๆมันก็คือแบบเดียวกับธนูอาเทียนธาตุไฟนั่นแหละคือเป็นธนูที่เหมาะกับ Build Raw Damage เหมือนกันเพราะทั้ง2ธนูนี้ต่างก็มี Cold Rain Coating ที่ช่วยเพิ่ม damage ให้กับเราได้สูงมากๆครับธนูที่3จะเป็นธนูอาเทียนธาตุน้ำแข็งครับธนูอันนี้แรกเริ่มเดิมทีก็เป็นธนูที่เหมาะกับการล่า Rey Dau มากๆอยู่แล้วนะครับเพราะ Rey Dau จะแพ้ธาตุน้ำแข็งตรงบริเวณหัวค่อนข้างเยอะพอสมควรทำให้ธนูอาเทียนธาตุน้ำแข็งเป็นธนูที่เหมาะกับการล่ามากๆแต่ก็มีข้อพิจารณาตรงที่เป็น Pierce Coating นี่แหละคือไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับมันดีมากๆอะแหละเพราะว่ามันทำให้การโจมตีของเราเปลี่ยนเป็นแบบทะลุทะลวงแต่ coating อันนี้นะครับมันเพิ่ม damage ให้กับเราแค่ 20% เท่านั้นเองถ้าเป็น Cold Rain Coating มันจะเพิ่ม damage ให้กับเรา 40% ซึ่งสูงกว่าเท่าตัวเลยนะครับและธนูสุดท้ายธนูที่4จะเป็นธนูของบลันกอนกาหรือลิงหิมะนั่นแหละคือธนูอันนี้นะครับมันจะมีข้อดีตรงที่เป็นธาตุน้ำแข็งนะครับแต่ข้อดีกว่านั้นก็คือมี Cold Rain Coating เป็นตัวเพิ่ม damage นั่นเองทำให้ damage ที่ได้ก็อาจจะเยอะกว่าธนูอาเทียนธาตุน้ำแข็งประมาณนึงนะใช้คำว่าประมาณนึงนะครับซึ่งธนูทั้ง4อันที่แนะนำไปนะครับก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะว่าชอบแบบไหนกันบางคนอาจจะไม่ชอบธนูอาเทียนก็อาจจะไปใช้ธนูบลันกอนก้าก็ได้หรือบางคนอาจจะชอบ Pierce Coating มากกว่า Close Range Coating ก็ได้ก็เลือกหยิบไปตามความชอบได้เลยนะครับ remark นิดนึงนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มี gem spread นะธนูของบลันกอนก้าก็สามารถใส่ gem ธาตุไปก่อนก็ได้นะครับส่วนธนูอาเทียนก็จะใส่เป็น Critical Boost ให้เต็มแล้วก็บวก gem ธาตุอีก1เม็ดก็ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาดู build ที่เอาไว้รับมือกับเจ้า Rey Dau ส้มกันดีกว่า ผมจัดมาให้แบบเต็มๆทั้งหมด 4 build ด้วยกัน เริ่มกันที่ build แรกนะครับ จะเป็น build Raw Damage โดย build นี้จะประกอบไปด้วยหัวและเสื้อของโซเชีย มือของ Guardian Archwell เอวและเท้าของกอมาการ่า Talisman จะเป็น Exploiter Charm ครับ และนี่ก็คือหน้าตา skill ของ build นี้นี่เอง build นี้จะเรียกได้ว่าเป็น build ที่สมดุลที่สุดในบรรดา 4 build ที่ผมเตรียมมาก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีทั้งฝั่งของ Offensive ด้วย skill set ของกอมาการ่าแล้วก็ยังมีฝั่งของ Defensive ที่เป็น skill set ของโซเชียนั่นเอง ในส่วนของค่า Affinity ก็จัดเต็มสำหรับธนูแล้วครับ skill Weakness Exploit เต็ม skill Agitator เต็ม skill set กอมาการ่าบวก Antivirus อีกด้วย ดังนั้นนะครับถ้าเลือกจะเอา build เหล่านี้ไปใช้ build นี้ผมแนะนำเป็นอันดับหนึ่งเลยนะ build ต่อมาจะเป็น build Full Offensive หรือ build 4กอมาการ่าครับ โดย build นี้จะประกอบไปด้วยหัวของโซเชีย ตั้งแต่เสื้อไปจนถึงเท้าจะเป็นของกอมาการ่า Talisman จะเป็น Exploiter Charm ครับ และนี่ก็คือหน้าตา skill ของ build นี้นั่นเอง โดย build นี้จะเน้นไปทาง Offensive ตามชื่อเลยครับ skill Coalescence ที่จะเข้ามามีบทบาท combo ร่วมกับ skill set ของกอมาการ่าคือถ้าเกิดว่าเราสามารถล้างสถานะ Frenzy ได้สำเร็จ skill Coalescence ก็จะทำงานด้วยครับ ถ้าถามว่า build นี้เหมาะกับธนูอันไหนใน list ทั้ง 4 อัน ผมจะบอกว่า build นี้จะเหมาะกับธนูอาเทียนธาตุน้ำแข็งที่สุดแล้วครับ เพราะได้ทั้งพลังโจมตีจาก skill set ของกอมาการ่า4ส่วน แล้วก็ยังได้พลังโจมตีธาตุจาก skill Coalescence อีกด้วย ซึ่งธาตุที่มีผลกับการล่า Rey Dau ที่สุดก็จะเป็นธาตุน้ำแข็งเนี่ยแหละ มันเลยทำให้ธนูอาเทียนธาตุน้ำแข็งเหมาะกับ build นี้พอสมควรครับ สำหรับ build ต่อมาจะเป็น build ที่เรียกว่าทำให้เราทนมือทนเท้าได้พอสมควรเลยนะครับ นั่นก็คือ build Comfy Build Comfy หรือจะเรียกอีกอย่างว่า Comfort Build ก็ได้เหมือนกันนะ มันคือ build ที่ทำให้เราเล่นง่าย เพราะจะมี skill เอาตัวรอดค่อนข้างเยอะพอสมควร โดย build นี้จะประกอบไปด้วยชุดเซตของโซเชีย 4 ส่วน เอลของมิซึซึเนะและ Talisman จะเป็น Exploiter Charm ครับ ถึงผมจะบอกว่า build นี้เป็น build ที่มี skill เอาตัวรอดค่อนข้างเยอะก็จริง นอกจากนี้พวก skill ที่จะช่วยเสริม damage ให้กับเราก็ยังอยู่ครบหมดเลยทำให้ build นี้เป็น build ที่รับมือกับ Rey Dau ส้มได้ เพราะมีโอกาสรอดมากกว่าอีก 2 build ที่ผ่านมา แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่า damage ที่ทำได้ก็อาจจะน้อยกว่า 2 build ที่ผ่านมาด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับ build สุดท้ายนี้ผมต้องบอกก่อนว่ามันเกิดจากความเล่นพิเรนของผมเองนะ ทุกๆคนจะเอาไปเล่นกันขำๆก็ได้นะครับ build นี้คือ build full tank นะครับ โดย build นี้จะประกอบไปด้วยหัวและเท้าของโซเชีย เสื้อของ Rey Dau มือของ Guardian Archwell เอวของมิซึซึเนะและ Talisman จะเป็น Defense Charm ครับ และนี่ก็คือหน้าตา skill ของ build นี้นั่นเอง จะบอกว่ามีแต่ skill ป้องกันทั้งนั้นเลยนะครับ ทั้ง skill Defense Boost Divine Blessing Thunder Resistance Recovery Speed คือรวมทั้งหมดทั้งมวลแล้วเราจะได้ Defense อยู่ที่ 501 แล้วก็มีค่าต้านทานธาตุสายฟ้าอยู่ที่ 19 อันนี้คือรวมกินข้าวแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่า build นี้ทนมือทนเท้ายิ่งกว่า build Comfey เมื่อกี้นี่อีก เพียงแต่ damage ที่ทำได้ก็มันจะลดลงเยอะมากๆครับ นั่นก็เป็นเพราะ skill ฝั่ง Offensive ถูกตัดออกหมดเลย เดี๋ยวผมจะลองเอา build นี้ไปรับ damage ของ Rey Dau ม่วงให้ดูนะ เราจะเห็นได้ว่าเราสามารถรับ damage แบบเต็มๆอ่ะได้ประมาณ 2 ครั้งนิดๆ แต่ถ้าเกิดว่า Divine Blessing ติดบ่อยๆ ก็อาจจะรับมือได้เยอะกว่านิดหน่อย แต่อย่างที่บอกไปนะครับว่านี่เป็น damage จาก Rey Dau ม่วง ยังไม่ใช่ Rey Dau ส้มนะครับ เอาเป็นว่าถ้าอยากลองเอาไปเล่นลองปั้นดูก็ได้ แต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเอาไปเล่นขำๆพอ อย่าเอาไปเล่นจริงจังนะครับ ถ้าไปเล่นกับเพื่อนเงี้ย damage ที่ทำได้มันอาจจะน้อยเกินไปแล้วระยะเวลามันจะนานกว่าเดิมนะ และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการเตรียมตัวก่อนจะไปล่า Rey Dau ส้มที่กำลังจะเข้ามาครับ ซึ่งผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนไม่มากก็น้อยนะ ส่วนในวันที่ 30 เมษายนนี้ทุกๆคนก็สามารถมาจอยกันได้นะครับ เราจะมาดูกันว่า Rey Dau ส้มมันจะซักแค่ไหนกันเชียว ผมน่าจะมาดึกๆนะครับ เพราะว่าน่าจะติดงาน <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป บ๊ายบายครับ